วินาทีน้ำตาไหลก็มาเลยสิ
โดยส่วนตัวเราถาม
แม่มาต่อยจักพง ผมไปก่อนนะ
น่าสงสาร น่าสงสาร
ครับ ก็ รับลากันนะครับผม
พูดเลยนะ
พูดไม่ออก
ครับ มันมีทั้ง สงสารแล้วก็ประทับใจ มัน
ประทับใจในตัว
ใช่ ตัวน้องเขา นะครับผม สงสารน้องผู้ชาย ประทับใจน้องผู้หญิง
เพราะว่า
ก็เลยแบบ
ไหนๆ เคสไหนๆ แอดไนก็จะพูดเยอะนะคะ
ครับผม
คลิปนี้แอดไนเหมือนแป้นอัดปาก
ครับผม ผมก็ปกติผมก็เป็นบ้าบอ วันนี้ก็ไม่เป็นบ้าเลย
มันจุกอยู่ในอก
อันเคสนี้
ครับผม
เคสนี้ชื่นชมน้องผู้หญิง
สงสารน้องผู้ชาย
ยกโป้งสิ
สงสารน้องผู้ชาย
ชื่นชมก็ยกโป้งสิ
โป้ไม่ขึ้นแล้ว ร้องไห้ดิ ไหน วันนี้
เป็นเคสแรก
ใครไม่ร้องไห้วันนี้ไม่ได้ครับ ไม่ใช่นะ ผมน้ำตาผมแทบไหลนะ
เป็นเคสแรกที่เห็นแอดไน พูดน้อย
นะครับผม
จริงๆนะ ค่อยพูดจริงๆเนี่ย เคสแรกเลยแหละ ที่เห็นแอดไนพูดน้อย ใช่ไหมพี่ไทโซ่
ครับ ผมก็เหมือนกัน พอดีผมก็
แล้วพี่เอก
พี่เอกเงียบ
พี่เอกนี่แอบเช็ดน้ำตา
ไม่มีเลย
ได้เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
ความรู้สึกยังไงกับน้องผู้หญิง
ยังน้อยไป
น้อยไปอีก เอาเราไม่เห็น บ่เคยเห็นแม่นบ่ หนูก็หากะเห็น
ค่อยเว้าค่อยออกค่อยเว้าแล้วมันจะ
คิดฮอดเมียโลดติ
คิดถึงอยู่เมียนั่นน่ะ คิดถึงอยู่ แต่ว่าเขา คือพูดตามตรงนะ น้องเขาเป็นสาวเนี่ย เห็นภาพสดๆ เห็นอะไรแบบนี้แล้วมัน
ครับผม
โอ้โห
เอาเปิดแว่นตาเนี่ยค่ะ เอาขึ้นตาแดงค่ะแดงจัง
ครับผมครับ โอเค ลาก่อนครับ ลาก่อนนะครับผม
ไป
ครับ
ครับ โชคดีครับ
ผมเมื่อก่อนนะ
แล้วค่อยเจอไหมครับผม ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับผม
ได้เจอกัน
ครับผมครับ
เมื่อไรเจอกัน
ก็
เร็วๆ นี่แหละ
อยู่ที่แอดไน
เพราะว่า
เพราะว่า
ตอนนี้มันค่ำแล้ว
ครับผม
มันตะวันจะตกดินแล้ว เรากลับขี่รถกลางคืนมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ
ใช่ครับผม
ก็เลยว่าจะไปให้ถึงสกลเนี่ย ก่อนที่จะมืด
ใช่ใช่
เออ
ถ้าเราไม่ไปมันก็จะมืดนะ
ไป เดินทาง
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับผมครับ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
รีบมานะ
จ้า
โอเค โอเค
ได้
นี่นะ FC ก็
โอเคครับผม ครับผม
เป็นอะไรที่
พูดยากเนาะ พูดยาก
พูดยาก พูดยาก
มัจจุราชก็ มาแย่ง ชีวิตหนุ่มสาวเนาะ ผมว่าเนาะ
นี่เนาะ ชีวิตคนเราไม่แน่นอนเนาะ
ใช่
เห็นแล้วก็ สงสารทั้งคู่เลย
ใช่ มันทั้งมีทั้งดีใจแล้วก็
หนึ่งก็คือ
ภูมิใจไง
คู่เนี้ยเขาได้พิสูจน์แล้วว่า คือเป็นคู่ที่เขารักกันจริง
ถึงแม้ว่า
เป็นรักแท้
จะไม่ถึงไม่นานเนาะไม่นานแต่ก็ เวลา1 ปีก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับผมสำหรับวัยเด็กขนาดนี้นะครับ
อืม
FC อ่ะสู้ต่อไปเนาะ เราต้องสู้ต่อไป
ผมก็พูดอะไรนะผมซึ้งเกิน
สู้ต่อไปนะครับผม อ่ะ มันของพวกนี้มันก็ยังว่าเนาะ
อันนี้ซึ้งจริงจานนี้ซึ้งจริง
ครับ เออซึ้งเนาะ มันมีสองอย่างไงทั้งประทับใจแล้วก็ ดีใจแล้วก็เสียใจ นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมรอครับรอคุณนักอะไรนะครับ สวัสดีครับ